เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เรื่อยนะครับผม แหมวันนี้ แค่ดูตัวก็รู้แล้วว่าจะมารีวิวตัวอะไรนะ สำหรับคุณผู้ชมท่านนั้นที่ขอมาผมก็ จัดให้เลยนะครับ ให้อยากรีวิวใช่ป่ะ ได้ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบสุดขั้วให้ดู <laughs> วันนี้เรารู้วิธีการ AFK ครับนี่ ไม่ใช่ AFK ดิ วิธีการแบบไม่ต้องกดเข้าไปในเซิร์ฟอะแค่กดปุ่ม AFK แม่งคลิปก่อนๆแม่งกดเข้าไปปุ๊บแม่งเขาเล่นกันหมดแล้ว เราไปดู skill ดีกว่าเนาะ แนะนำ skill กันก่อนแล้วค่อยเล่นนะ แล้วก็ <coughs> ใครที่ไม่รู้จักว่า map นี้มันคือ map อะไรก็ เป็น map Anime Battle Arena นะครับ เป็นเกมRoblox ใช่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครอยากเล่นก็กดลิงก์ได้เลยนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู skill กันก่อน ไป มาละ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด training แล้วเราจะมารีวิว skill ของเจ้าตัว Hisoka กันเลยนะครับผม ไปเริ่มกันเลย มาที่ skill แรกนะครับ เป็นการ คล้ายๆกับเอา หมากฝรั่งไว้ติดนะ ดูนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกับตัวที่มันมีอันนี้ skill นี้รู้สึกว่าจะไม่มี damage นะ กดทีแรก ป๊าบ เนี่ย เป็นเอาหมากฝรั่งไปติดปุ๊บ ที่เรากดอีกที เอาเป้าเอา ไอ้เมาส์ ไปชี้ เนี่ย พอตอนนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น แสงไฟอย่างนี้นะ เอาเมาส์ชี้ปุ๊บแล้วกดที่เลขหนึ่งอีกทีนึงมันก็จะดึงมา เราก็ต่อยต่อยต่อย ก็ skill นี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ผมคิดอย่างนั้น เอ้ยไปกูพูดแบบเป็นแปลกๆวะ แม่งเพิ่งตื่นมา cast เลย แม่งมาอัดเลย <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละ มาไปดู skill ที่2กันครับ skill ที่2เป็นการ หยิบค้อน แล้วก็มาฟาดครับตาม damage 20ครับผม มันจะโดนว่าไอ้ skill นี้มันจะโดนแบบเป็น AOE ด้วยนะ สมมติว่ามันยืน ใกล้กันอย่างเงี้ยเดี๋ยว <laughs> แม่งต้องดัน ตัวแม่งก็ bug ดูดิ เดินก็ไม่เดิน แล้วกดปุ๊บ เอ้ยตาม เป็น AOE เห็นไหมพอมายืนใกล้กัน ทีนี้มาดู skill ที่3นะครับ เป็นการ ปาไพ่ออกไปนะ ดูนะ ปึ๊บ damage 3 แล้ว3 damage ประมาณ3ครับ ตีติดกัน5รอบครับ3คูณ5เท่าไหร่ ได้15นั่นเอง ฉลาดมาก ฉลาดมาก แดกมาก มาดู skill ที่4ครับ เป็นการ หยิบการ์ดแล้วก็เอาไปฟาดหน้าครับ ดูนะ ปึ๊บ ปัง damage 23 ส่วน combo นี่ รู้สึกว่าผมจะไม่แน่ใจอะไรเพราะไอตัวนี้มันรู้สึกว่าจะ combo ยากแล้วก็เล่นยากมากนะในสนามรบจริงอะนะ แนะนำ combo แล้วอาจจะเป็นอย่างนี้มั้งแบบ ป้าวิ่งเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราดึงมาวืบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ skill 2ต้องต่อยก่อนนะดึงมาปุ๊บแล้วต่อยปุ๊บแล้ว skill 2ไปแล้วก็ใช้การ์ดมาเงี้ย ส่วน skill 4เอาไว้ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆสมมติมันวิ่งมาเงี้ยแล้วก็ เฮ้ยฮึบปั๊มอ้าว วัด อะไรวะมันไม่มี damage เอาไปเราไปดู ร่าง ultimate มาดีกว่าไปเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปุ๊บเรียบร้อย ร่าง ultimate จะเป็นการ แปลงร่างเป็นหน้าตา เหี้ยไม่ต่างกับกรเลยสัตว์ ปึ๊บอ๋อไม่เสียงเอฟเฟกต์มันเป็นดราก้อนบอลวะชวิงชวิง มาเริ่ม skill แรกครับเป็นการเอาหมากฝรั่งจับทุ่มครับ แต่ว่าจะจับคนทุ่มเลยไม่ต้องจับหินดูนะปึ๊บ อุ้ย damage 40เลยเหรอโคตรแรง skill ที่สองเป็นการเอาหมากฝรั่งวิ่งไปผลักครับแต่อันนี้จะมี damage นะดู นี่ที่มันพอมัน cooldown เรากดอีกทีมันก็จะเป็นการดึงมา แล้วไอ้ skill ที่3นี่ผมไม่แน่ใจว่ามัน เป็น skill แบบไหนเพราะว่า ตัวก็เพิ่งได้มาเล่น อันนี้ ทำอะไรอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ดูดิเมื่อกี้มันปลาอ่ะเมื่อกี้มันปลากระดาษแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันคืออะไรวะ เดี๋ยวจะรีวิวเสร็จปุ๊บก็จะเล่นให้ดูสัก2เกมแล้วกันนะ เพราะ3เกม คลิปมันจะยาวไปลาวเหี้ยเลย ต่อไป skill สุดท้ายก็เป็น skill ปาการ์ดปั๊บ damage จะแรงขึ้น ส่วน combo ร่าง ultimate combo มันก็ประมาณเนี้ยดูนะ ปึ๊บ ปังเข้าไปกด skill 2ใส่ ทีดึงมา ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บตุ้ม แล้วก็ปาการ์ดแค่เนี้ยแล้วส่วนไอ้ skill นี้ทำ ไม่เป็นไม่รู้คืออะไร skill 3อ่ะ ไปอันนี้กันดีกว่าไปเล่นทดลองให้ดูกันในเกมในเซิร์ฟจริงๆกันดีกว่าครับ ไป มาตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว เรามาดูก่อนว่าเราจะมาดูกันว่าไอตัวนี้มัน ไม่เป็นไรของมันวะ แล้วทำไม map มันเป็น bug เงี้ยดูดิมันไม่เริ่มอ่ะ เอา map bug เฮ้ย หรืออาจจะเป็นเพราะแบบมันอัปเดตตัวใหม่เข้ามาไงดู ตัวใหม่ที่มันอัปเดตมาก็เพิ่มเข้ามา6ตัวนะก็จะเป็นตัวอย่างซูเปอร์ไซย่าเอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่า เวจิต้ามาจินบูนะมันจะมีรูปตัว M อยู่ข้างบนหัวอย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ตัวอะไรวะ นี่ซันจิ ตัวนี้ถูกมากแต่แม่งโคตรโหด แต่ยังไม่พอมีตัวนี้อีกแต่นี่เป็นตัว game pass นะก็เป็นดีโอกับ ดับปิโอ หรือ มันชื่อว่าอะไรวะตอแตนมันอะ คิงคิมสันลบเวลาไง ตัวสุดท้ายที่เพิ่มมาก็เป็นตัวนี้ <laughs> โจดูดูโจว่านะ ไอตัวนี้ขอบอกเลยว่าโกงโกงจริง แบบ เปิด ulti ปุ๊บแม่งโหดโหดพอๆกับเพนอ่ะขอบอกเลย แล้วเมื่อไหร่ กูจะเล่นสักทีไหมเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้รีวิวเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บ มาตอนนี้เราก็ผมก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าดีเจอไอตัวโจลูโดโจวาน่านี่กำลังเห่อเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมูด้าไม่เล่นตัวมันกัน มูด้าเฮียอะไรเอามูด้าทีมกูเหรอ <laughs> นึกว่ามูด้าทีมอื่น เฮ้ยดับเบิลเอ้ยนี่ ดับเบิลดับเบิลเหรอ นี่ดับเบิลเหรอครับ อึ๊บ เอาดิ โอ้ยจันทาปัจจันทา ใช่ปะวะ ไอ้เคียดิ มึงเป็นอันนี้เหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะปอบุญจิน ปาการ์ด ไม่โดนด้วย ไอ้เหี้ยเปาบุญจินนี่แม่ง กูเรียกแม่งเปาบุญจินนี่แหละไม่รู้ชื่อมันโว้ย เฮ้ยอย่าดีดิเฮ้ย เหี้ยสเก็ตบอร์ด ใครพาเล่นสเก็ตบอร์ดไอ้หนู อะไร มึงอนิเมะเรื่องเดียวกูเหรอขี้รัวมาดิ มาดิ ฮึบเอ้ยอ้าว เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเดี๋ยวคิริโตะ มึงมาเป็นดาบอย่างนั้น โอ้กูตายเลย ตัวนี้มันเล่นโคตรยากเลยท่านผู้ชมคุณผู้ชมครับมันตัวนี้มันเล่นยากยาก เฮ้ยมีคนกำลังลุม เฮ้ยเป่าบุญจินชอบกินไข่เต่าส่วนเจ้าชอบกินโอเล่เฮ้ยดึงมา นี่ เฮ้ยนี่โดนคอมโบไปดิ ปึ๊บ อี อีอี อี <laughs> เรียบร้อยมึง ไปเร็วสติเพื่อน วิว ปิ้ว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  ถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถบอกได้อีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนเฮ้ยกัดเอ้ย วัดเอ้าไม่โดนได้ไงอะ ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ขอโทษอภัยนะอ้า เฮ้ย มึงชักจะมากเกินไปนะไอ้พวกนี้ กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยเพลงมาแล้ว This is Requiem นี่ ลาปิโอบูดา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  บูดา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  บูดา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  บูดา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  บูดาบูดาบูดาโอ้ยไอ้ยี่พลังคือเตา ดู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 ดาบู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 ดา โอ้ยไอ้เยี่ยมเป็นอะไรกูเนี่ย ไอ้ปมุดจิ้นมึงหลายรอบไปนะ แต่ ไอ้เชี่ยก่อนมันวิ่งไปทั่วสนามเลยเว้ย โอ้กูฆ่า ก็เยอะอยู่ทำไมสกอร์มันน้อยอย่างนี้ แต่เวลา ลางโลกจิตมาแล้วโอ้จุ๊จุ๊เฮ้ย อีลิงเคียอะไรไอสัตว์ตายไปดิ เอ้ยโยนการ์ด พ่อมึงเฮ้ย <laughs> พอพูดจิน <coughs> พอพูดจินฟันกูทีเดียวตายเลยเฮ้ย ขี้รัวขี้รัวมึง จะไปไหนนี่นี่นี่ เอา ดีดีดีลาดแรกเลย นี่นี่ปึ๊บ โอ้อ่ะ ไอ้เหี้ยดับโอมึง ถึงเราสกิลคูดาวกันเถอะ นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปามุจินมึงมานี่เลยนี่ไง โยนการ์ด เอ้ยไม่ไงเอาไม่โดน โอ้ยโอ้ย นี่ลากโลกจิตมาแล้ว โอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ยเข้าไปดีไหมเนี่ย มึงหลายรอบแล้ว เฮ้ยขอทดสอบคอมโบเลยเถอะฟึบ ไอ้เวนนี่ มานี่เลย นี่ ชนะเปล่า โอ้แพ้อะไรมาแต้มต่างกัน100เดียวเองนะเนี่ย จีกันเต็มไอ้เหี้ยไอ้ตัวสองดาบไอ้เหี้ยปอบบุจินนี่แม่ง ขี้โกงว่ะ ถ้าเกิดว่างอีกผมว่าจะมารีวิวตัวนี้ดีกว่ามา ถ้าว่างนะจะมารีวิว จูโรโนโจวานะแต่วันนี้ก็รีวิวตัวนี้ไปก่อนไปเพราะ จุดประสงค์เรามารีวิว Hisoka อยู่แล้ว เป็นไงดูไปหนึ่งเกมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับคุณผู้ชมมันน่าซื้อไหมสำหรับผมว่า ราคา1,600นี่มันไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ผมมาเป็นแบบทีมอีกแล้วว่ะ อุ้ย เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันตัวอะไรวะจากเรื่องบีดเหรอมึงเอาไงวะฮะเป็นไรเล่นตะกู มานี่เลย โอ้ย ไอ้เหี้ยดิ เดี๋ยวมึงก็ มึงเอาไงวะ เอาไงวะฮะ ดีโอบันโดไปเลยมึง เฮ้ยอ่ะ นี่เพื่อนกูนี่ว่ะเฮ้ย Hisoka เฮ้ยนี่เพื่อนกูนี่ว่ะ มานี่นี่ว้า เฮียนี่แม่งเฮียนักดาบมึง ลุมมันเลยเพื่อน อ้าว ขี้รัวกูไปแล้ว อย่า Hisoka เราเพื่อนกันไม่ใช่หรอ อย่า โอ้ย เปิดตาตอนรีวิวเพลงเลยว่าเดี๋ยวกูโอ้ ช่างแม่งละเล่นโง่นี่แหละ อ๋อ โอ้ย ไอเวนซันจิ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เฮียดิกดตีนัก โอ้ย ดึงนี่ นี่ไงอิกิริโตะ โอ้ย ว้า เนี่ยไอ้เหี้ยซันจิแม่งขี้โกงจริงนะเว้ย ราคา500แต่ไม่โหดว่ะ ไม่โหดจริง นี่ไงเอ้าเนี่ย พวกมันได้ตีกันไปจ้ะวะ นี่ โอ้ย ไอ้เหี้ย กูสู้ใครไม่ได้เลยในสนามรบ เอ้ย โอ้ยเหี้ย นี่ไง โอ้ยทำไมสีแดงมันอยู่ๆก็เยอะวะนี่ไง อ๋อไอกระดาษมันเอาไว้คิวเลือดเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย มา เริ่มเกมเอ้ยเกิดใหม่อีกรอบนึงเอาแม่งพิมพ์หัวเหี้ย หัวพิมพ์ทำไมพิมพ์ทำไมไม่ให้พิมพ์ ฮึบ อะไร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  ฮึบ อื้ออื้ออื้อ อะไรอะ อะไรอะ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยหูหูหูกู เหี้ยพลังขึ้นเต่า ไอ้เสียงยิงเหมือนขี้เลยเหี้ยตุยตู นี่ไง เฮ้ยมันขี้เอ้ยมันยิงเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรกับคำว่าขี้โกงวะกูเห็นตัวอะไรโหดกูขี้โกงหมดอ่ะ นี่ไง ยิงหาพ่อมึง ว้าย ไอตัวเหี้ยดีหูกูจะแตก นี่ดีโอดีโอ มูดามูดาปะล่ะ มูดา โยนเอ้ย คิริโตะ โยนการ์ดไปแล้วจ้า ฮึบ เอ้ยโกคู เออยิงเออนั่นแหละ ไอ้เฮียคิริโตะมึงมานี่ มูดามูดา เฮ้ยแย่แล้วหยุดเวลา หนูโทโรลาดา กูดี อ้าวกดไม่ติดอีก หิวเลือดแป๊บเออ นี่ทำแต้มให้ได้มากที่สุดครับ โอ้ย โอ้ย ไปแล้วเด้อ นี่ไง นี่ไงเอาไหมล่ะเอาไหมอ่ะ นี่โอ้ยเอาดิ เอ้ยใครอยู่เวลา อยู่กับมุคิด เรียบร้อย โอ้แพ้วะไอ้เหี้ยมันขี้โกงอ่ะสีเขียว ทำเหี้ยแล้วก็ทำ ไปจบคลิปกันดีกว่าไป ก็เป็นการรีวิว นี่เป็นการรีวิวคร่าวๆของตัว Hisoka นะครับผมท่านคุณผู้ชมก็ไปพิจารณาเอาเองแล้วกันนะว่า ควรซื้อหรือไม่นะผมจะไม่ตัดสินแล้วกันนะ แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมพูดเหี้ยอะไรวะ <coughs> ใคร ชอบกดไลค์ หรือ จะกดแชร์กด dislike เอ้ย dislike ไม่ต้องใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ได้เลยนะครับผมสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ bye bye ครับผม